สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ เอา ไหนล่ะ ช่อง vip tammada อยู่ไหน อยู่นี่เอ ช่อง vip tammada จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะ หวยเวียดนามนะครับ จะออกทุกๆวันเวลา สิบ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะ ออกทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้ออกนะครับ ออกออก ฮานอยเฉพาะกิจใช่ไหม อันนี้ฮานอยพิเศษ เมื่อวานนี้ออก เจ็ดแปดสองสองสองนะครับ ผลปรากฏว่าเข้าหมดเลยนะครับ เข้าแปดสองกับสองสองด้วยนะ เพราะว่าให้สองสามสี่นะครับ เน้นที่สองกับสามนะครับ มาสองสองกับแปดสองเลย เด้งเลยนะครับ เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษเห็นไหมนะข้างหลังอาจารย์นะพิเศษ เจ็ดแปดสองสองสองนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่โชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ ส่วนท่านใดที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ ถ้าสู้ไม่ไหวก็ให้ถอยถอยแล้วก็พักก่อนนะ พักก่อนพักเพื่อจะตั้งหลักใหม่นะครับ ตั้งหลักก็คือหาทุนแหละ <laughs> หาทุนมาใหม่นั่นแหละ <laughs> จ่อยเลยทุนหมดดิจ่อยนะ มีความรู้สึกว่าจ่อยไม่จ่อยเฉยๆนะ เครียดด้วย อืมต้องอยู่ต้องกินอีกล่ะอืมเขาเรียกว่าลงทุนแบบลำบากตัวเองแล้วก็คนอื่นประมาณนี้ อย่าให้เป็นแบบนั้นนะครับ อย่าให้เป็นลำบากตัวเองและคนอื่นนะ ใจมันก็อยากจะลง อยากจะลง อยากจะลง อยากจะหามาลงอะไรเงี้ย โดยที่ไม่คำนึงถึงว่า มัน เสียอย่างเดียว ดวงเรายังไม่ถึงขาขึ้น ก็ให้หยุดพักนะครับ ก็ขอให้มีแรงสู้ๆต่อไปนะอ้าวมาจดเอาเลยฮานอยพิเศษนะครับ อ่าจดเอาเลย ตามนี้นะครับจดไปนะชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับบางคนสงสัยว่าชนชอบคืออะไรก็ถามมานะครับอืมจะตอบให้นะครับ ชนชอบเป็นอย่างคือจังชนชอบทุกรอบทุกรอบเดี๋ยวนี้ ชนชอบมันคืออหย่างถามมาได้นะครับ แต่ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับถึงจะแปลออกนะ อ่าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ